สู้สิโอนตังไป บ้านนั้นน้องสู้เนาะ โอนไปให้ครอบครัว มาตลาดแล้วก็โอนเงินนำพร้อมตอนนี้ก็อยู่ในธนาคารเนาะพี่น้อง ฮะ ใส่ตู้นะ ตู้ธนาคารนี่พี่น้องเฮ็ดเป็นบ่นี่ บ่เป็นได้เพิ่นว่านะ
สบายดีพี่น้อง FC ทุกคนมื้อนี้น้องซูสิไป เลาะตลาด ไป เบิ่งกันเลยเนาะไปเบิ่งตลาดแหละ
<laughs> ปะ
ไป
ยัง
อ๋อ
ไปเจอกันอยู่ตลาดเนาะทุกคน ตอนนี้สิพาน้องสู้ไปหาหล่อบ่ฮู้ว่าสิได้อิหยังแล้วอยู่ตลาดพุ่นละเนาะ เราต้องนั่งรถไปประมาณ20 นาทีตลาดก็ไกลเติบอยู่ได้ ปะไปเจอกันในตลาดเลยเนาะ ตอนนี้ก็น้องสู้มาฮอดตลาดแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็น้องสู้ว่าสิ
ฝนตก
โอนเงินไปให้ทางบ้านนำเนาะ
ฝนตกแด้ ฝนตกแด้
น้องสู้สิโอนตังไป บ้านนั้นน้องสู้เนาะ โอนไปให้ครอบครัว มาตลาดแล้วก็โอนเงินนำพร้อมตอนนี้ก็อยู่ในธนาคารเนาะพี่น้อง ฮะ ใส่ตู้นะ ตู้ธนาคารนี่พี่น้อง สิโอนเงินเอาไปตู้ตรงนั้นดีกว่า นี่ เอาฮักให้น้องสู้ เฮ็ดเป็นบ่นี่ บ่เป็นได้เพิ่นว่านะ
เฮ็ดบ่เป็น
บ่เป็นเดี๋ยวปะเดี๋ยวสิหัดให้เฮ็ดเนาะ
สาว
เห็นบ่จ้ะ แล้วก็สิสอดบัตรใส่ตู้เนาะพี่น้อง
เห็นไหม
โอนเงินให้น้องสู้ฝากกลับบ้าน
สาว มันไกล
หึ
มันไกล
ก็ยับไป ยับไปพูดเออ เออ
ตอนนี้ก็น้าสาวกำลังโอนเงิน ฝากกลับบ้านเนาะ
มาเบิ่งก็ได้นะ
เอาไผสิเฮอเบิ่ง
เบิ่งได้เบิ่งได้เนี่ย อันนี้คือภาค ภาษาไทยเนาะภาษาไทยเฮาก็ตะกดตรงนี้เห็นบ่ ตรงนี้ตึกได้อยู่ฝากเงินมันบอกให้เองเด้อ ให้ฝากเงินกดฝากเงินได้อยู่ได้อยู่นี่
อืม
นี่ ฝากเงินนี่ ฝากเงินอยู่ตู้เนาะ
ได้แล้วบ่บัด
ออมทรัพย์ได้แล้วเนี่ย ตึกเนี่ย
กี่พันคะ
10 โอ้เงินหล่นเงินหล่น
อ๋อ
เงินหล่น 4,000ค่ะน้องซูจะเอาไปให้ครอบครัว นี่
ดึบ
เอาแล้ว
<laughs>
รอสักครู่
กรุณาตรวจสอบจำนวนเงินและกดดำเนินการต่อ
4,000 ต่อตัวนั้นก่อน ปึ๊บ มันก็สิเฮิงแหน่จักหน่อยพี่น้องอะ
กรุณากดยืนยันรายการเพื่อนำเงินเข้าบัญชี
ยืนยันหอม
เสร็จหรือยัง
ใกล้แล้ว รอสักครู่รอสักครู่ นี่ เราก็ได้สลิปโอนเงินแล้วพี่น้อง น้องสู้โอนกลับบ้าน 4,000 เนาะปะเราก็สิพาน้องสู้ไปหล่อตลาดต่อ ไปตลาดได้น้องสู้บัดนี้ โอ้สิได้ยังได้ตลาดเนาะ ตลาด แล้วสิเข้าไปหาซื้อหยัง ยัง
ซื้อของกิน
ซื้อของใส่ของกินน้องสู้บอก ไปหาซื้อของใส่ของกินก่อนเนาะ ตอนนี้พาน้องสู้รอตลาดมันสายพี่น้องเมืองเนี่ย เขาไปหมดแล้วแม่ค้าไม่ขายไปหมดแล้วสู้ สิได้ยังบัดนี้ <laughs> ตลาดเลิกแล้ว
มาจนเลิก
นี่มากับบ่หลาย สู้ซื้อแม่แว่นนี่ แว่นตาสีดำเนี่ยเอาบ่ สีแดงกะนั่นแหละกันแดด หมวกเอาบ่หมวก ป้าบ่เอาแล้วกับ เขาปิดหมดแล้วเฮามาสายมื้อนี้ หึ เอาบ่ อันนี้คือโซนเสื้อใน <laughs> อันนี้คือโซนเสื้อในวะ ตลาดเขาปิดหมดแล้ว เขาเก็บของมาแล้วน้องสู้ น้องสู้ไม่ได้อะไรเลย <laughs> นี่ ฮะ มาสายเนาะ มีอยู่กับบ่หลายส่วนหลายปะไปริมคลองปะ
ชอบใช่
ริมคลองพูน มองเฮาไปวัดนะ
ไป
เออ นี่ร้านทองพี่น้อง
คนเราซื้อ
ร้านทองโอ้คนหลายเนาะมื้อนี้ก็
เขาบอก
ตลาด บ่ เอา ตลาดน้อยๆระวังรถเด้อน้องสู้เด้อ ตกใจเลยเนาะ ข้าวโพดมันหมดแล้วบอกว่าไปซื้อข้าวโพด ข้าวโพดนะฮะนะ
50จ้า
สตอ
พูดไม่มี
อืม ขึ้นมานี่ก็ได้
มันไกลจังเลย
อืม ยังไม่ได้ของกินเลยพี่น้อง เรามาตลาดยังบ่ได้ยังเลย
ไปอีบอ
อืม
โลเท่าไหร่ ไป 50อันนี้35จ้ะ
เอาตัวนี้บ่ เอาตัวนี้บ่ อันนี้50มันก็แบบ
มัน
พี่มันเคยสั่งมา แต่หนูไม่รู้ว่ามันเป็นตาอะไร
เอาโลนึง
น่าจะแน่นอนเพราะมัน20ห่อมัน194 บาท
เออถ้ามันแพงหน่อยมันจะนั่น
พอโล
เนี่ยได้ตรงมันเอาเทสด้วยนะมันเอานะห่อโลเนี่ย มันเหนียวเลยเนี่ย
อันนี้45 บาท
เอา อันนี้
60 ไปถามกุ้งว่าตา คนที่เขา
ซื้อให้น้องซูกิน
ของฝากเกไว้อ่ะโห เมียตายมันกลับมา
หาย ปักซู
ไม่เอาแล้ว นะ ไม่เอามาเอา ไม่เอาเลยมอไซค์ก็มา
เอาถั่วโลนึงเนาะ
หึ เจ้าคือซื้อหลายแท้มื้อนี้ ซื้อมาไหมหลายแท้
ไม่กิน
มะม่วงจะกินเมิดแล้วบ่
เป็นหวานมากค่ะ เปรี้ยวหวานใช่ไหม เอาโลนึง ส่งมาสู่เออกินแล้วมันดีนะคะทุกคน
ดีค่ายได้
เราไม่ได้กัน โลละ40เองส้ม ไม่แพง
ไม่แพง40เอง40 บาทเอง
40 บาทเอง มา
ถึงโลแล้วเหรอ
มาสาวถือ สาวถือให้ อาถือ ไปได้ส้มแล้วพี่น้อง ซื้อส้มแล้วฮะก็สิไปซื้อของต่อ ในตลาดสดเนาะพี่น้องเนาะ นี่เดินตลาดอันนี้มันเดินตลาด ตลาดกระทุ่มแบน ถ่ายแม่ตลกตลาด มัน
ไม่ได้ทำบริษัท
บ่ไปก็ยากนะ คุณเขาบอกซื้อลักหอม
ซื้อของมากอะถูกแล้วเนาะบ่ได้หิ้วเลยนะตั้งไว้
<laughs>
เฮ้ยเธอแตกเธอแตนเลย ยังซื้อบ่หมดซ้ำเนาะสาว
เออ ยังซื้อบ่หมดเนาะเฮาก็
ย่านเอามือบ่ได้แล้วเนาะ
แล้วเฮาก็สิจบคลิปแล้วเนาะพี่น้อง
สิจบคลิปแล้ว
ขอขอบคุณเด้อที่เข้ามารับชมเนาะพ้อกันคลิปหน้าเลยจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย